ก็กลับสวัสดีผมวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะเพิ่มยอดไลค์บน instagram กันนะผมหรือยอดถูกใจบน instagram นะผมใครที่ยอดไลค์น้อยๆนะผมหรือว่าไม่ค่อยมีนะผมก็สามารถทำตามคลิปนี้ผมได้เลยนะครับเข้ามาในเคมอยู่เชียวนะครับผม หน้าตาผู้ให้บริการเคมอยู่เชียวก็เป็นประมาณนี้เลยผมใครที่เคยสมัครการใช้งานแล้วผมให้กดลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครยังไม่เคยสมัครการใช้งานนะผมให้กดสีเขียวตรงนี้ได้เลยครับผม หน้าสมัครการใช้งานผมตรงนี้อย่าให้ลงชื่อผู้ใช้นะผมแล้วก็อีเมลนะครับผมแล้วก็รหัสผ่านครับผมรหัสผ่านยืนยันครับผมตรงนี้ใส่เหมือนกันนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กนะผมจะไม่ใช่โปรแกรมมาตรงนี้ด้วยนะครับผมติ๊กให้ด้วยนะครับแล้วกดสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับผมแต่ถ้าใครครับผมมี Gmail อยู่แล้วนะครับผมหรือว่าอีเมลอยู่แล้วนะครับก็กดล็อกอินด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะผมนะสมัครการใช้งานคีย์เชียวนะครับ ของผมก็มีลงชื่อก็ใช้อยู่แล้วนะครับผมจะขอกดลงชื่อก็ใช้เลยแล้วกันนะผมตรงนี้นะครับ เอาครับผมกดลงชื่อก็ใช้มานะผมแพลตฟอร์มด้านในก็มีประมาณนี้เลยผมก็จะมีทั้ง Facebook นะผม instagram นะผม YouTube นะผม TikTok นะผมเรื่องอื่นนะครับแล้ววันนี้นะผมวันนี้เราก็จะเพิ่มยอดถูกใจบน instagram กันนั่นเองนะผมก็กดที่ instagram เลยนะครับ ส่วนหมวดหมู่นะผมหมวดหมู่ตรงนี้คุณเลือกหมวดหมู่ที่คุณต้องการได้เลยผมไม่จำเป็นต้องตามผมก็ได้นะผมตรงนี้นะครับ วันนี้ผมจะเพิ่มยอดถูกใจนะครับผม เป็นอันนี้แล้วกันนะครับส่วนบริการนะผมบริการตรงนี้คุณเลือกบริการที่คุณต้องการได้เลยนะผม ขอเลือกเป็นแรกกันนะครับส่วนลิงก์นะผมลิงก์คุณเลือกไปก๊อปที่คุณจะเพิ่มได้เลยผมคือด้านบนนี้นะครับ ระวังครับผม ส่วนจำนวนนะผมจำนวนคุณเลือกจำนวนที่คุณต้องการได้เลยนะครับขอเลือกเป็น100แล้วกันนะครับ เขาจะลงค่ารายเฉลี่ยไหมผมและค่าใช้จ่ายมาให้ผมก็เป็นประมาณนี้นะครับแต่ถ้าใครยังไม่กดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ผมก็มีรายละเอียดทางด้านขวามาอ่านก่อนได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ผมจะขอกดสั่งซื้อเลยแล้วกันนะผมตรงนี้นะครับ ผมกดสั่งซื้อเสร็จผมตรงนี้แล้วการสั่งซื้อแล้วผมไปหน้าแสงสีเขียวตรงนี้ผมก็ไปอ่านเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็ให้รอสักครู่นะผมตรงนี้ระหว่างรอนะผมก็ไปดูแพลตฟอร์มอื่นๆกันดีกว่านะครับผมอย่างเช่นประวัติการซื้อเรานะครับ ประวัติการซื้อเราผมก็มีทั้งเลข ID ของเราผมลิงก์ของเรานะครับแล้วเขียนว่าเราดำเนินการนะผมตรงนี้ให้รอสักครู่นะครับผม ประมาณนี้เอาไปดูแพลตฟอร์มการเติมเงินของเราดีกว่านะครับ แพลตฟอร์มการเติมเงินของเรามี3หลักๆนะผมตรงนี้มีทางพร้อมเพย์นะครับผมTrueMoney Wallet นะผมแล้วก็คริปโตนะครับแต่ถ้าใครยังไม่เคยเติมเงินตรงนี้ผมก็มีรายละเอียดทางด้านล่างมาอ่านก่อนได้นะผม อันนี้นะผมก็มี3อันเลยนะครับ อันนี้ครับผมแล้วค่อยกดยอดเงินเติมด้านล่างตรงนี้นะครับ เติมเพื่อนคนไหนนะผมจะติดต่อแอดมินนะครับผมหรือแอปช้าหรืออะไรอย่างงี้ผมก็สามารถติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับ การติดต่อแอดมินนะผมตรงนี้ก็ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะผม add ไลน์ไปก็ได้นะครับผมหรือว่าสแกนไลน์ QR Code ตรงนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ครับผม ส่วนตัวช่วยเหลือนะครับ ก็จะมีทั้งหมวดหมู่นะครับผมแล้วก็แจ้งปัญหาครับผมแล้วก็เลขออเดอร์นะครับแล้วก็ความครับผม คร่าวๆก็ประมาณนี้นะผมก็ติดต่อแอดมินนะครับ แล้วตอนนี้ผมไม่ทำการเสียเวลาดีกว่านะครับผมจะขอกลับไปหน้าเดิมนะครับ ตอนนี้ยอดถูกใจผมก็มีแค่4คนเองนะครับผมขออนุญาตรีหนึ่งทีนะผมว่ายอดผมจะเพิ่มมาไหมนะครับผมตอนนี้นะครับ ถ้าผมรีไปแล้วผมยอดผมยังไม่มาแล้วผมจะขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับผมผมจะขอตัดภาพไปตอนที่ยอดเพิ่มเลยแล้วกันนะผมตรงนี้นะครับ เอาครับผมหลังจากผมตัดภาพมาแล้วผมตอนนี้ยอดผมก็เพิ่มมาที่เรียบร้อยแล้วผมเป็น122 คนเลยนะผมก็ประมาณนี้เลยนะผมก็อาจจะมีแถมมาให้ด้วยนะผมตรงนี้นะครับผม เป็นอะไรที่ใจดีมากๆเลยนะผมทางแอปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นเสร็จสิ้นแล้วผมตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็กลับมาที่หน้าเดิมกันดีกว่านะครับ อันนั้นก็ติดต่อแอดมินตรงนี้ผมก็แนะนำไปที่เรียบร้อยนะผมถ้าเพื่อนคนไหนนะผมสนใจนะผมถ้าเพื่อนคนไหนนะผมสนใจนะผมอยากทำตามแบบนี้นะผมก็มาที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนั้นแนะนำเพื่อนตรงนี้ผมก็สามารถคัดลอกลิงก์ผมไปแชร์กับเพื่อนๆของคุณได้เลยนะครับถ้าเพื่อนของคุณนะผมเติมเงินขั้นต่ำหรือสมัครขั้นต่ำ100 บาทตรงนี้นะผม เดี๋ยวได้ค่าตาคอมมิชชั่นถึง 5% ตรงนี้ด้วยนะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะผมน่าแนะนำเพื่อนนะครับ แล้วก็จบคลิปนี้ผมก็มีแนะนำอีกอันหนึ่งนะผมคือซีรีส์หนังจีนนะครับ ซีรีส์หนังจีนนะผมตรงนี้จะเปิดให้ดูก็ต่อเมื่อนะผมคุณต้องเติมเงินขั้นต่ำ500 บาทขึ้นไปผมก็จะเปิดให้ดูฟรีเลยผมมากกว่า381เรื่องเลยนะผม มีภาคไทยซับไทยครับผมก็มาดูกันได้นะผมตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะผมเลือกดูกันได้เลยนะครับ ตอนนี้แล้วคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าพูดผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับกลับลาครับผมขอบคุณครับ